フュージョンパーじゃじゃーん。いきなり本気モードでやっちゃうぜ。
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่เราใน Fight of เอ้ย LOD นั่นเองนะครับ Legend of the Dragon นะครับผมก็นี่จะเป็นเวอร์ชั่น ล่าสุดนะครับ ก็คือจะมีตัวละครใหม่เข้ามาคือ Goten Goose นั่นเองนะ แล้วก็ได้ทำการ ปรับ ให้โกคู ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เอายากๆขึ้นหน่อย ตอนแรกมันน่าจะเลเวลราวๆ 5,000 นะ ผมก็ใส่ไปเลย 6,000 ให้มันเอายากหน่อยนะครับ เพราะว่ามีคนบอกมาว่าเขาสามารถเอาอะไรนะโกคูซูเปอร์ไซยา3 GT เนี่ย สามารถไปเอาไอ้นี้ได้เลย ใช่มันก็ต้องง่ายอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้มัน OP มากๆโกคู GT แล้วก็ได้ทำการ buff ฮะกูอยู่ตรงนี้ ไปได้คิวได้ไงวะเนี่ย ได้ทำการ buff เจ้า สามารถนั่นเองนะครับ ให้ skill cooldown แบบ ลด cooldown อ่ะให้ใช้ skill ได้บ่อยๆนั่นเองนะครับ ก็น่าจะปรับแค่นี้นะ มีอะไรอีก ใช่แล้วก็แก้ไข skill จิเลนหรือโกคู MUI นั่นเองนะครับจิเลนก็จะเป็นจิเลน Full Power นะ จะแก้ไขให้มัน damage ไม่ over นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันที่แล้วก็ได้ทดสอบแล้วว่าคูณ 18 ขึ้นไปเลยหรือคูณ 16 ขึ้นไปเลยมันโหดมาก damage 1 skill นี่โอ้โห เป็นร้อยล้านครับ <laughs> ก็เลยลดลงมาหน่อยดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะจับโป้งทีเดียวตายนะครับ ส่วนดราก้อนบอลผมกำลังพยายามแก้ไขนะ ที่แบบว่ามีคนบอกว่าตีมันปุ๊บใช่ไหม ตีมันปุ๊บแล้วมันจะไม่เกิดมาเลยนั่นเองนะ ก็ใครที่แบนดราก้อนบอลก็คงจะชอบใจ แต่ผมคิดว่ามันก็ดีเหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากแบนดราก้อนบอลก็ ตีทิ้งเลย เนาะ ใครที่ไม่อยากแบนก็ ไม่ต้องตีทิ้ง <laughs> ก็เก็บไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ผมว่าอย่าแบนเลย เพราะว่า player ที่3ที่4เนี่ยมัน หรือเล่น5คนเนี่ยมันจะไม่เกิดเลยนะ หรือจะอยู่แบบโอ้โห แบบแย่มากอ่ะเป็นอะไรที่แย่มาก บอกให้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill โกเทนกูสดีกว่านะ ก็ผ่านไปเยอะแล้ว ผมไป up level ก่อน อ๋อเดี๋ยวใช้ skill ร่างแรกให้ดูนะ ร่างแรกก็จะเป็น เดี๋ยว มันมี skill R เลยเอา skill R ก่อนเลยก็แล้วกัน ก็ ราวๆนี้นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นต่อย มันอยู่ไหนกันหมดอยู่บ้านกันเลย ก็น่าจะราวๆนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไป เปลี่ยนร่าง เกมวีเกมเซเกอร์สึ เลเวล 4,500 นั่นเองนะเปลี่ยนร่างนะ คงได้ปรับแน่เวอร์นะไม่รู้ว่าจะโอเคไหมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะ แปลงร่างเลย
お前それどうなってるんだ。どうなってるったって知らないよ。へへ。
โซแร่ skill 2นะครับ อันนี้จะเป็น skill P นะ skill R เราเห็นแล้วใช่ไหมมันก็จะ ต่อยแล้วพลังขึ้นต่อนั่นเอง ส่วนนี้ skill ulti Ghost Light มาดู ulti ไป โอเคก็ราวๆนี้นั่นเองครับ ก็ทั้งหมดนี้ จะอยู่ที่ราวๆ500หรือ600นั่นเองนะ ก็ใครที่อยากจะ donate ก็ donate เข้ามาได้ที่ ลิงก์ดิส ของ LOD นะครับ ถ้า donate ให้ map ก็คือ แปะลิงก์สลิปเงินของคุณด้วยนะ จะได้รู้ว่า donate ให้ map นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับ Goten Goose ก็น่าจะมีแค่นี้ ตัวละครถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมกดติดตาม หรือกด ไลค์คลิปนี้นะกดติดตามช่องผมนั่นแหละจะได้รู้ว่ามีอะไรใหม่มั่ง แล้วก็ ใคร อุ้ยทำไมตีรัวๆเลยวะ <laughs> อย่าลืมเข้ากลุ่ม LOD มานะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ